ครับ FC ทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับ อีกเช่นเคยนะครับ จะมาอัปเดตการทำเกษตรผสมผสานนะครับ ที่ ตำบลนาราชควายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ มีทั้งใบเตยนะครับนี่ครับใบเตย แล้วก็ ข่าก็มีนะครับนี่ข่า กับเอาไว้ใส่ต้มไก่ แล้วก็มี หวายด้วยนะครับ มีหวายด้วยนะครับ แกงหวาย นะครับ แกงหวายก็อร่อยดีนะครับ นี่ข่านะครับนี่ข่า โอ้ แต่มีงูเถอะเว้ย เข้าไปลึกๆนะครับผสมผสานจริงๆนะครับ มีทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก ครับ มีข่ามีใบเตย สงสัยหวายอยู่ข้างในครับหวายอยู่ข้างในนะครับ อยู่ตรงกลางๆนะครับ มีกล้วยด้วยนะครับโอ้กล้วยนิดเดียว กล้วย แบบนี้ก็ถูกตัดแล้ว นี่อะไรนะ กล้วยขา ขากล้วยตัวนี้สุกคาเครือเลย นะครับ นี่ดูสินี่ครับสุกคาเครือครับซูมให้ดูครับนะครับ สุกแล้วนะครับ ชี้นะครับสุก น่าจะอร่อยนะครับสุกคาต้นเลยครับ โอเค ขาก็พอดี ใส่ต้มไก่ โอเคนะครับ ไป survey ต่อนะครับ ไป survey ต่อนี่ มะนาว มะนาว หอม จะกินมะนาวเลยจะกินลาบกินก้อยเลยบัด ไปเดินเลาะ นะครับ เดินเลาะอ้อม เดินเลาะอ้อมสวนไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศชิวๆเย็นๆสบายนะครับ 17:45 น.แล้วนะครับบรรยากาศ เย็นสบายๆ ข้างๆก็ ปลูกต้นไผ่ไว้รอบบริเวณสวนนะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นเกษตรผสมผสานนะครับมีทั้งกล้วยมีมะพร้าวมี ละมุดนะครับมีลำไยมีขามีหวาย มีใบเตย นะครับ นี่ครับถัง ปุ๋ยหมักนะครับ ดูสิมีอะไรไหม บอกได้ว่ามีงูโอ้ ปุ๋ยหมัก ไว้ใส่กับ ผลไม้นะครับ โอ้มีข้าวโพดข้างในก็มีข้าวโพดนะครับ มีข้าวโพดนี่ครับเชียวๆนะครับข้าวโพด นี่ก็เตาถ่านนะครับเผาถ่าน ช่วงนี้ก็หยุดไว้ก่อน ปิดเตาแล้ว ปิดเตาแล้ว ข้าวโพดนะครับมาดูข้าวโพด กำลัง สวยนะครับ เพิ่ง รดน้ำเสร็จนะครับข้าวโพดแล้วก็มันแก้วนะครับนี่ครับมันแก้ว ข้าวโพด ครับ สวยงามมากเลยนะครับ เย็นตาเย็นใจ โอ้ มีฟักทองด้วยนะครับ ฟักทองก็มี โอ้ปลูกเกษตรผสมผสานนะครับ ปลอดสารพิษปลอดสารเคมีนะครับ นี่ครับฟักทองอันนี้ข้าวโพดนะครับแล้วก็มันแก้วนะครับ อยู่ในโซนนี้นะครับ ใช้ปุ๋ยชีวภาพนะครับน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็ฮอร์โมนนะครับ ต่างๆครับในการบำรุงนะครับ มาฝั่งนี้ครับมาดูฝั่งนี้ โอ้ ยังไงบ้างมีทั้งข้าวโพดเหมือนกัน ถั่วก็มีนะครับ ถั่วกำลังเกิดนะครับทำ ค้างไว้นะครับ เผื่อมันโตขึ้นมามันก็จะมีที่เกาะนะครับ อันนี้ข้าวโพดนะครับ ก็มันแก้วนะครับกำลังเกิดนะครับ โอ้สวยงามมาก ก็ไปข้างในดีกว่านะครับ <coughs> ไปข้างใน นะครับ ไปข้าง มาดูสระปลาครับ มาดูสระปลา สระปลานะครับ มีปลาผอปลา ช่อนปลาดุกนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ